อ๋อไม่ได้ยินเลยนะครับ สวัสดีครับผลิตโชคครับ ว้าว คนเยอะมากๆเลยนะครับ จริงๆก็วันนี้นะครับ พวกเรานะครับ seven oh two for you
For you seven o two
yes ใช่ พวกเรา for you seven oh two but today for everyone ใช่ไหมครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มาเรียกว่า work and travel
อืม
อ๋อ
ที่ระนองนะครับ เราไม่คิดเลยนะว่าสมัยก่อนตอนที่เด็กๆ
ครับผม
เราต้องพูดคำว่าระนองระยอง you know
อ่ะขอขออีกรอบได้ไหมฮะขอขออีกรอบขอ
ขออีกทีได้ไหมฮะขอขออีกทีขออีกที
ถ้าเปิดเองต้องเล่นเองได้นะ
Yeah, you first.
ระนองระยองยะลา
ครับ โอ้โห
Okay.
อ่ะอ่ะยูยูยูพูดใหม่
แน่นอน
ระนอง
อ่ะ
ระยองยะลา
อ่า
เออเออ
อ่า
ขอที่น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 ี่
ขอขอแบบขอแบบลื่นๆนะลื่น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 ๆเลย
ให้ได้สามอภิปรายหมดแล้ว แต่นอง
ละนองระยองยะลา
อ่ะได้อยู่นะ
เด็กนอกคนนอก
เออใช่ครับผม
เอาเป็นว่าก็รู้สึกดีใจนะครับที่วันหนึ่งนะครับผลิตได้มาเจอแฟนๆที่ระนองนะครับ ก็จริงๆแล้วผลิตรู้สึกว่า อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเชียร์กันในวันนี้ แล้วก็มา support งานของทททนะครับ และอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับท่านรองก็มาด้วยนะครับ ท่านรองบอกว่าไม่เคยเห็นโอ้โห festival ที่มีคนเยอะขนาดนี้อาหารหมดตั้งแต่สองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับปรบมือด้วยนะครับ ขอบคุณที่ช่วยกันสนับสนุนนะครับสินค้าของ ระนองนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ
อะไรต่อนะ
เด็กเก่าของทททไง ไอไปเดิมแล้วรอบเมืองเลยเมื่อคืนนะครับเขาหาตัวกันให้ควับเลยนะครับไออยากเดิน
ไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็ไออยากเดินสัมผัสแบบว่า
อ๋อ
ว้าว
กลับเลยครับ
บ้านเมืองมีความสวยงามครับเพราะว่าเป็นเมืองเก่าใช่ไหมครับมีตึก
อืม
แบบ หลายสไตล์
หลายสไตล์เลย
นะครับไปจบที่ร้าน
ครับ
ไม่ไม่ได้ นะครับแต่จริงๆแล้วอยากจะขอขอบคุณชาวระนองนะครับที่น่ารักขนาดนี้นะครับขอเสียงกันหน่อยครับ ชาวระนองน่ารักมากขอบคุณครับที่ต้อนรับศิลปินทุกท่านนะครับในทุกๆวันนะครับดีใจมากๆนะครับที่ชาวระนองมากันเยอะขนาดนี้นะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวต่อไปมี ซานินะครับมีวันพรุ่งนี้อีกไหม
ไม่มีแล้ว
ยังไงก็คือ วันนี้เก็บเสียงไว้นะครับสำหรับผลิตโชคและซานินะครับเมื่อกี้อ่าร้องของคุณเทอร์รี่เบิร์ดกันไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ ใครอยากฟังเพลงอะไรครับ ร้องไปเลยก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ชาวระนองขอส่งเสียงให้ผลิตโชคหน่อยได้ไหมครับ ไม่มีเสียงมันไม่มีไม่มีพลังในการร้องเพลง โอเค อย่าบอกให้ใครรู้นะว่าเราร้องเสียงดังมาก ผมมาก ดังจริง